สวัสดีครับ วันนี้มาดู สินค้าตัวนี้นะครับเป็นเตา ปิ้งย่างนะครับเตาปิ้งย่างนะครับ ขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดมากตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น นะครับรุ่นนี้นะครับ Lf-90G นะครับ Lf-90G นะครับ สินค้าได้ ISO นะครับ ก็เป็นของ Lucky Flame นะครับทนทานมากนะครับตัวนี้ พกพาสะดวกนะครับในงานแคมปิ้งนะครับในงานออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้เหมาะมากนะครับเดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ นะครับแพ็คมาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แกะกันสดๆเลยนะครับ ขออนุญาตเอาของออกสักครู่นะครับ ก็หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับก็ปกติจะมีพลาสติกคลุมอยู่นะครับแล้วก็ จะเห็นเป็นคู่มือการใช้งานนะครับแบบนี้นะครับ นี่คือส่วนประกอบนะครับ แล้วก็มีตะแกรงนะครับ1ชิ้นแบบนี้นะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับงานดีมากครับงานเรียบร้อยมากนะครับ ไม่มีคมเลยนะครับนี่ฮะสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็น แผ่นบัง นะครับ บังตัวจ่ายไฟนะครับคือตัวนี้ นะครับจะเห็นช่องเล็กๆเห็นไหมฮะ อันนี้คือ นะครับความร้อนจะออกมาตามช่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว spark นะครับตัว spark นะครับซ่อนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ เวลาเราบิดแก๊สเนี่ยนะครับบิดจุดนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ไฟก็จะติดนะครับเป็นไฟล่อนะครับโอเค รุ่นนี้เนี่ยออกมาหน้าตาคล้ายกันเลยนะครับคือจะมีรุ่นที่ต่อแก๊สถังได้นะครับ กับรุ่นที่ใส่แก๊สกระป๋องนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่ใส่แก๊สกระป๋องนะครับเวลาใช้งานจริงก็ง่ายมากครับเอาแผ่นนี้ปิดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เอาตะแกรงปิ้งนะครับวางลงไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดออกมานะครับนี่ฮะ หมุนนิดนึงนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวาล์วนะครับ ตัวตัดแก๊สนะครับ ก็ เป็นรุ่นที่เทคโนโลยีญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ก็คือถ้ามีการรั่วมีการจ่ายแก๊สผิดปกติเนี่ย มันจะตัดเองเลยนะครับ อัตโนมัตินะครับแต่ถ้า ตัวถังเนี่ย นะครับหรือตัวเตาเนี่ยร้อนเกินไปนะครับ มันจะตัดเองเสร็จแล้วให้กดปุ่มแดงนี่นะครับก็จะเป็นการเริ่มใหม่นะครับปุ่ม reset นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราซื้อ แก๊สกระป๋องมานะครับก็คือ เนี่ยครับแหย่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับปิดอย่างนี้ นะครับ นะครับอันนี้เป็นรูระบายความร้อนธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับโอเค ครับนี่คือตัวปิดเปิดนะครับปิดนะครับอันนี้ปิดนะครับ ไฟเร่งแรงขึ้นก็บิดลงมาข้างล่างนะครับแบบนี้นะครับ นี่คือแรงสุดนะครับอันนี้คือต่ำสุดนะครับโอเคทีนี้ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับในการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวท่านต้องไปอ่านเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเห็นตัว ถาดสีดำๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเอาไว้ใส่น้ำนะครับ นี่ครับดึงมาได้เป็นลิ้นชักนะครับ ใส่น้ำเพื่อนะครับ รองรับเศษอาหารนะครับ พวกน้ำมันนะครับต่างๆที่ไหลลงมานะครับ ก็จะล้างง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อนได้นะครับ ก็ ตัวนี้กระทัดรัดน่าใช้นะครับ งานดีนะครับ งานสวยมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ พกสะดวกนะครับ น้ำหนักเบามากครับนี่ฮะยกมือเดียวนะครับ ก็สินค้ามีรับประกันอยู่แล้วนะครับ ของ Lucky Flame สินค้าดีมากนะครับ สินค้าดีมากเลยนะครับนี่ฮะรายละเอียดชัดเจนมากนะครับ แนะนำให้ศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานนะครับ อันนี้ผมมารีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ